สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ติ๋มนะครับได้งวดก่อนเพิ่นฝันได้เจ็ดแปดนะครับวันนี้ฝันดีแล้วพี่น้องฝันเห็นสัตว์ใหญ่บักหลายนะครับ เป็นตัวใดเฮาก็ลองไปติดตามในความฝันของแม่ติ๋มในงวดนี้นะครับเพิ่นว่าฝันดีฝันแบบนี้นะจะมีโชคนะครับได้แจกได้จ่ายคนบ่ซั่นนะครับ เอาเพิ่นฝันเห็นสัตว์หยังเฮาก็ลองไปติดตามแนวทางเพิ่นกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทางแม่ติ๋มให้เด้อนะครับงวดก่อนฝันเห็นปลาบักหลายเด้อแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยเป็นเจ็ดแปดเนาะมาเป็นเจ็ดเก้าเนาะ เสียดายเนาะหลุยแต้มเดียว
ปลาคอปลาคอใหญ่
เออมีมี เอฟ ซี บางคนก็ตีเด้อว่าปลาคอเงี้ยมันเป็นเก้าเดี๋ยวก็ว่า
เออ
มันเป็นเก้าเป็นแปดเดี๋ยวคนว่าเด้อปลาคอเดี๋ยวเขาว่า
แต่เก้าแต่เก้าเป็นปลาคอเนี่ยตรงตีเจ็ดตีแปดเนาะ
เออเขาก็ตีเจ็ดตีแปดแล้ว
เออตรงตีเจ็ดแปดแล้วล่ะมันทำเจ็ดเก้าแล้ว
เออ
<laughs> จังสิวางไหนเนาะ
แม่นเด้อครับเสียดายเนาะ
เออเสียดาย
ถือว่าแม่ติ๋มฝันดีแล้วก็ฝันใกล้เคียงเนาะ
จ้า
เอางวดนี้ตามต่อพี่น้องนะครับแม่ติ๋มว่าเลขแม่ติ๋มเนี่ยมามักฝันต่องวดแล้วก็ฝันดีซ้ำนะครับงวดนี้ แล้วต้องไปคอยสอบถามในทางคนเอาแม่ติ๋มฝันอะไรครับงวดนี้
เมื่อคืนนี่ล่ะฝันเห็นช้าง ช้างแล้วมาเห็นกบ
เอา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 ละเอียดจังเลยนะแม่พี่ครับพี่น้องตีซอย
ช้างหลายหลายเป็นร้อยร้อยตัวแล้วเห็นช้างมันมาเนาะ
ครับ
คือจังมันอยู่เป็นภูเขานี่ล่ะ มาบัดนี้เฮาก็ย้านมันสิเฮ็ดเนาะช้างเนาะบัดนี้เฮาเลยเฮาเลยหมอบลงเสีย มาเลยมาเลียเนี่ยช้างก็เลยมากอดมาหอมมาเลียเนี่ย ตัวใดก็มามันก็เฮ็ดคือกัน
อืม
ผ่านไปผ่านไปนะ เออก็แล้วแล้วโอ้คือว่ามันสิทำลายเฮานะช้างโอ้มันบ่ทำลายเฮาเนาะก็เลยเออ พอดีก็เลยแล้วแล้วก็เลยย่างมาสิเมียนั่นล่ะ ย่างเอาได้บ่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 ได้ขี่รถได้ย่างมานำทางบัดนี้จังได๋บ่พ้อกบบัดนี้ กบอีหยังคือสิมันหลายแต่กบ กบเด้เห็นกบเด้
ครับ
หอบเอาได้บัดนี้กบ เออหอบ
หลายหลายจับเอาจับเอา
ฮะ จับเอาจับเอาเลย
จนได้หอบเอาผลหลายหลาย
เป็นร้อยๆตัวคือกันกบคือคือจังฟันนั่นรอบที่นั่นคือป่าเลย
ปลาบ่ตัว เออ
เอาบ่หมดไหมกบไหม
เอาบ่หมดมันหลายหลาย
มันหลาย
ปาด
นี่ละฝัน จับกบวันนี้จับเอามาได้เอาทั้งแจกให้เพิ่นกระพองกัน ทั้งแบ่งให้ผู้อื่นกระพองกันแต่ของก็เลยเอามาเฮียนน้ำดีกบ
อืม ครับ
กบพ่องามเนี่ยมาตัวใหญ่เด้
อ๋อเขาบ้านบ่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ห้าศูนย์
บ้านเลขที่ห้าศูนย์เนาะ โอ้ได้เอาได้ครบของแค่นั้น
เอามาบ้านแล้วเอาว่าจับมาแม่
อืมบ้านเลขที่
เหลือจากแบ่งเขาเจ้าแล้วแม่เอาของเอามาเฮียนตัว
บ้านเลขที่ห้าศูนย์หมู่แปด
แม่น
อืม บ้านเลขที่ห้าศูนย์หมู่แปดเด้อนะครับ
จ้าหาสมมุติ
ในติมเตียงในลักษณะเนี่ย
ฮะ
ในติมตีลักษณะไหนแบบนี้ลักษณะ
มันก็ตา
สร้างเขาตีเก้าเนาะ
ตาจ้างทีตีเก่าก็มาเห็นกบกบก็สิเป็นเก่าอีกไหม
เออ
แต่เก่าที่คิดว่าคันฝันเห็นช้างเนี่ยเป็นเก่า แล้วมันนี่กบมันก็สิเป็นเก่าคือเก่า
ครับ
ก็อยากตีว่าเก้าเก้าเนาะลอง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 เอาเก้าเก้า
อืม เก้าเก้าเนาะ
เก้าเก้ากับเก้าห้า
เพราะว่าจับกบมันวะ
แม่น
ให้มือก็เป็นหาเนาะ
แม่น
แต่ว่าเขาสิตีเจ็ดมันก็ออกไปแล้วเนาะ
แม่น
อืมก็ตีเป็นได้เก้าเก้า แล้วก็เก้าห้าให้สามตัวเขาก็เรียน ตัวได้ไหมติ๋ม ให้สามตัว
สามโตเตี่ย
เออ
สามโตก็สิเล่นอีหยังล่ะหึ เอาสามโตก็สิเก้าเก้าห้าตัว
ตัวเก้าห้าเนาะ
จ้า
เก้าเก้าสี่นี่ตีไม่ตีเป็นสี่น้ำก็ได้
<laughs>
เนาะเพราะว่าไม่ตีมาอาจจะเป็นสี่ได้มั้ย หรือมือห้อยตีมือก็หาเนาะ
แม่น
มือหาในว่าจับกบนะครับ แต่ว่าหมอเลยก็เลยตัดให้เก้าสี่เก้าห้าแต่ว่าเห็นสร้างนั้นมักเป็นเก้าหนึ่งผู้เขาก็เป็นหนึ่งน้ำก็ได้กัน
เด้
ก็เลย ก็เลยตีเพิ่มในตีเพราะว่าสร้างบางคนก็ตีเก้าหนึ่งนะครับ กับเก้าสามน้ำนะครับเลยมาถามแม่ติ๋มว่าแม่ติ๋มมักตัวใดตัวให้วงให้พี่น้อง แม่ติ๋มให้วงตัวใดก็ครับ
พ่วงเก้าเก้ากับอันเก้าห้า
เนาะนะครับอายุแม่ติ๋มนะครับเกิดพศสองห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับสองห้าหนึ่งหนึ่งอายุก็ห้าหกห้าเจ็ดเนาะครับเนาะ
ห้าหกย่างห้าเจ็ด
โอ้บุตรเต็มเดือนแม่ติ๋มเกิดเดือนใด
ตุลา
ตุลาเนาะโอ้ตั้งแต่เต็มเนาะ
ขันตุลานี่ที่เต็มห้าเจ็ดห้าสิบเจ็ดห้าเจ็ดเต็มเลย
ห้าเจ็ดเลย โอ้นะครับเพิ่นเกิดเดือนตุลาเด้อนะครับตั้งแต่หอดเต็มให้เต็มเลยคือห้าหก ห้าหกกับหัวก็เป็นห้าเก้าอ้าว อ้าวเข้ากันเพื่อจะละเนาะ นะครับก็ตามนี้เด้อนะครับมาเลย ตีซอยแล้วบ้านเลขที่
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์หมู่แปดเด้อนะครับเอาแนวทางไม่ติมตีประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นแตกต่าง เห็นแตกต่างกันตีซอยกันเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่ามันสร้างมาหลาย สร้างหลายไม่รู้ว่าพี่น้องตีจังไรนะครับแต่จับกบกับบักล้าจะได้หอบว่ามันหลายๆนะครับลองตีซอยกันนะครับในติมว่า
คือคือเห็นปลาตะกี้นั่นล่ะปลาหลายๆเอาบ่หมดนั่นล่ะ
อืม ปลาก็เป็นพันๆตัวเนาะปลาคอเนาะ
แม่นอันนี้ก็หลายคือกันยังสั่นเลย
แต่แก่ใจคนพร้อม
ฝัน สร้างสร้างก็หลายเป็นร้อยๆตัวเลย
กบเนี่ยแจกจ่ายคนเบิด
กบก็หลาย
แสดงว่ามีทีมมีโชคได้แก่คนหนึ่งวันเนี่ย
ก็ก็ แม่นจังไหนแล้ว
อืมกับบ่แน่เนาะ เอา
จับเอาจับเอาเนาะกบเนาะ
ครับผมก็ตามนี้เด้อนะครับหลายตัวแน่ว่าเป็นอย่างแม่ติ๋มวงให้แล้วนะครับซื้อเลขเข้ามาเพิ่นเขาเอาตัววงเด้อนะครับ แต่ว่าที่ตีหลายเนี่ยเพราะหยังเพราะว่ามีตีเป็นซี่ก็ได้เป็นหาก็ได้ สร้างกับกบก็เป็นเก้าเก้าเนาะ เก้าเก้าซี่เก้าเก้าหานะครับเอาเลยตัดให้เก้าซี่เก้าหาเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าเก้านะครับแม่ติ๋มบอกว่ามักกมูมันเก้าหาเก้าเก้านะครับ เป็นอย่างคือตีเก้าหนึ่งแต่ว่าภูเขาก็เป็นหนึ่งก็ได้เขาตีสร้างก็เป็นหนึ่งคือกันเก้าหนึ่งสินะ
อ๋อ
เก้าสามเนี่ยคือ สร้างเขาก็ตีเก้าสามนั่นนะครับ
ในตำราฝันสิ
อืมทำได้ได้ฝันนะครับแล้วไม่อยากทีม
ทำนายฝัน
ไม่อยากทีมให้พี่น้องเบิ้งแต่ว่าให้เขามักแบบไม่ตีมตีเนี่ยคือ เก้าห้ากับเก้าเก้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่นะครับเก้าเก้าห้ากับเก้าเก้า
เลขสามตัวก็เก้าเก้าห้า
นั่นโอ้สามตัวมาเก้าเก้าห้าเด้อนะครับ อืม
เล่นเก้าเก้าไปนั่นล่ะเนาะ
เออน้องเก้าเก้ามาหน่าทีมเนาะหกหกก็ได้นะครับ ให้เซียวดีกับหกหกก็ได้คือกัน ให้ว่าไง
ครับหัวเตะ
กลับหัวเด้อ ซื้อเรียกว่ากลับตับแตกเขา <laughs> เก้ากับหกกับตัวเดียวกันนะพี่น้องเดียวกันเด้
เก้าหกตัวเดียวกัน
นะครับมันทางแม่ติ๋มงวดนี้เด้อนะครับฝันต่องวดฝันดีปานนี้ น่าจะอยู่แล้วนะครับงวดนี้งวดเมื่อวานนี่เกือบแล้ว ได้ปลาเป็นพันพันโตคนนะ
แปดเจ็ดเนาะ
โอ้ยเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ
เจ็ดแปดเนาะ ก็เล่นเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะมันนี่จังไดออกเจ็ดเก้าเนาะ
แต่ว่าอยากให้ อยากพี่น้อง เอฟ ซี ล่องเป็นเพื่อนบ้านก่อน งวดก่อนแม่ติ๋มให้มันก็ไปออกเพื่อนบ้านเลยได้ให้ปั๊บออกปุ๊บเลย เลยแม่ติ๋มให้นะมันมักออกเพื่อนบ้านนำ
โอเค
เข้าไปเรียนเพื่อนบ้านมื้ออื่นวันจันทร์ก่อน ไปเรียนวันจันทร์แล้วต้องคอยไปเรียนไง
เด็ก
เนาะ
แต่แม่ติ๋มมาซื้อเลยเลขลาวอันนี้มันบ่มัก
เออเรียนบ่ซื้อเนาะแต่ว่ามันออกดูแม่แม่ติ๋มแม่ คนท่วงหลายคนเอาเนี่ยเรียกแม่ติ๋มก็ออกเล่าดีแท้เขาว่า
ที่โอ้
เออเขาเห็นอยู่ดิเขา
มัน ลองไปเล่นเลขลาวนำแต่ก็ได้ตัวนี้เนาะ
ได้ได้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นพูดมากเด้อเพิ่นเชื่อดอก
โอ้ติ
ก็เลยว่าบอกก่อนเพราะว่าเรียกแม่ติ๋ม น้ำไหนมักเป็นดอกเล่าน้ำแหม พี่น้องมันโอ้ยเสียดายเห็นคลิปซ่าพวกเราท่านบ่ได้ซื้อว่าท่าน
อืม
มันก็ออกอีหลีผมก็เห็นอยู่ออกอีหลีออกดูซ้ำเลยแม่ติ๋มให้เลขน้ำเลย
เอาอีหลีติ ก็ให้ก็ว่านั่นเนาะ
อืม
มีแต่ซื้อเลขวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งเท่านั้นล่ะ
อ๋อเขาก็ซื้อตรัฐบาลไทยเนาะอันนี้เขาก็บอกสู่ฟังตามซ่อมเบิ่งเนาะเอฟซีทักมา
เลขลาว
ทักว่าเห็นแม่ติ๋มเลขแม่ติ๋มมักออกเพื่อนบ้านน้ำนะครับ
อืม ติมันเอาคน
ก็เลยเตือนไว้ก่อน เตือนไว้ก่อนมื้ออื่นอย่าลืมไปแวะเรียนเนี่ย หาผู้มักเนาะ
<laughs> จ้า
อ่าแม่ติ๋มว่าใครกะเพราเขาใคร
ขายลูกชิ้น
ขายลูกชิ้นเนาะใส่กรอกพร้อม อ่ามาเชิญชวนนะพี่น้องได้มากินนะครับ อยู่ ตลาด โมเมนต์สาการเนาะสาการหมู่หนึ่งเนาะ
การหมู่หนึ่ง
สาการหมู่หนึ่งเด้อนะครับสดๆใหม่ๆ แซ่บๆคือเก่านะครับสำหรับในทางแม่ติ๋ม เพิ่นว่ารถห้างเพิ่นได้ยู่รถมาเด้อมื้อนี้
<laughs> แต่บ่ติด
แต่อีนี่แต่แม่ติ๋ม
อีหลีเหรอ
อ้าวเบิ่งเบิ่งทะเบียนไว้ให้อย่าไปเพื่อนบ้านมาเลี้ยง
ขนาดบ่ติดถุงมาแต่บ้านบ่แม่ถุงเอามายู่มาแม่
เพื่อนบ้าน อืมอยู่มาเลยแต่แม่ติ๋ม
ยู่มาแล้ว
ก็บ่แน่เด้เพิ่นอาจจะให้โชคเฮาใส่ วันจันทร์นี่ก็ได้นะครับสิโลยรถเพิ่นนี่อยู่บ่ติด <laughs> เอายังก็เกิดขึ้นได้แล้วคนมีดวงนะ
จ้า
นะครับขอบคุณแม่ติ๋มหลายที่แบ่งปันในทางดี
จ้า
เฮาก็เอาตามแม่ติ๋มเนาะนะครับแต่ว่าหมดเลยก็ตีกันไว้น้ำแน่นะครับว่าสร้างนั่นส่วนใหญ่เป็นเก้าหนึ่งเก้าสามนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นพ่อเทิงสร้างพ่อเทิงกบเนาะแม่ติ๋มเนาะ สร้างก็มาหอมมา เกี่ยวมากอดอยู่หั่นบ่
แม่น
พันๆตัวนี่กอดบ่ซุตัวบ่ในฝัน
ก็ก็ก็มันสิเป็นเส้นมาเลยได้สร้างตัวใดมามันก็สิมาเฮ็ดเฮาก็กลายไปตัวใดมามันก็สิมาหอมมาหยัง
อืมยางมัน อืม
ง่วงมาอวยเฮาเนี่ยมันบ่ทำลายนะ
เออ คือมันหักเนี่ยว่าในความฝันน่ะ
แม่น ก็ไปบัดนี้จนหมด
อืม
จนหมดเนาะบัดนี้แล้วย่างไปสิเมียล่ะมาพ้ออันกบ
อืม
ที่บ้านนั่นล่ะพ้อกบ
หลายครับ
กบก็กบหลายคักบ่มันโตใหญ่ ก็โตสักสองนิ้วแล้วนี่กบนี่หยังบ่ว่าว่าโตใหญ่ดอก
อืม ครับ
อืม
แต่ว่าได้ได้หลาย นี่ไม่แจกพี่แจกน้องพร้อม
<laughs> จัก
เอาเข้าบ้านพร้อม
แม่น
อ่านะบ้านเลขที่ก็ย้ำทีนึงนะครับบ้านเลขที่ห้าศูนย์ หมู่แปด
หมู่แปด
อ่านะครับเอาสั่นละพี่น้อง สรุปแนวทางในวันนี้นะครับแม่ติ๋ม
อ่า
นะครับคือแม่ติ๋มฝัน ไปเห็นช้างเป็นพันตัว มีภูเขาบางใหญ่นำ ช้างอะมากอดมาเฟียเนาะบ่ได้ทำลายหยังก็มีแต่เดินไปเป็นแถวมามาไม่เตียวไม่ติมนะครับ แล้วพ่อช้างหนีไปแล้วก็เลยไปพ่อกบบักลาย กบก็เป็นพันๆตัวจับจนไหนก็บ่เบิด จนเอาเมียบ่เบิด เลยเอากลับมาบ้านก็มาแจกพี่แจกน้องนะครับ เอาเดี๋ยวนะครับประมาณนี้แหละในทางแม่ติ๋ม ผู้ใดมักเก้าซี่ก็ซื้อนะครับเก้าห้าก็ได้เราเลยกระตัดให้เก้าซี่เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าสามแม่ติ๋มมักอีหลีคือเก้าห้าเก้าเก้ากับเก้าเก้าห้านะครับเลยสามตัวอายุแม่ติ๋มห้าสิบหกปี นะครับเต็มอีหลีก็คือตุลาเป็นห้าเจ็ด เกิดพศสองห้าหนึ่งหนึ่งเด้อนะครับเกิดเดือนตุลา อ้าวครบถ้วนนะพี่น้องเนาะ สำหรับในทางแม่ติ๋มให้โชคให้หมานนะแม่ติ๋มในวันนี้เด้อนะครับ
จ้า
ขอบคุณแม่ติ๋มหลายๆอย่าลืมไป
เอาให้โชคเด้อจ้า
อย่าลืมไปเที่ยวเพียนบ้านนะแม่ติ๋มเนาะ
จ้า
วันจันทร์เด้อเพียนบ้านวันจันทร์นะครับเตือนจะน้อยเพราะวันมันไปดูอีหลี งวดแม่ติ๋มบอกกันสองหกหนึ่งเขาบอกก็ดีได้มาน่ะ
ออกสิ
เออออกเล่าแล้วสองหก มื้อนั้นเลยมื้อแม่ติ๋มบอกนะ
ที่ โอ้ย
มันออกดู
เขาเจ้าได้กันปะ
แต่ที่เบื้องมาท่านเนี่ยคนกับท่านนี่จักเนี่ยนะ แต่ที่จริงแล้วเรื่องแม่ติ๋มบอกเล่าดี ก็เลยเตือนไปก่อนให้พี่น้องไปเที่ยวก่อน ไปเที่ยวเราค่อยตั้งตามไทยดอนเนาะ
เดี๋ยวก่อนโหลดเนาะ แมนแมน
ไทยก็ออกคือเอาได้ว่าออกแล้วเราไปออกเด้อ
ผู้มักเสี่ยงเหรอไปเสี่ยงได้อจ้าเอาไปเสี่ยงโชคเด้อจ้ามามาเด้
ครับผมอ่าโชคโชคมันมันกัน ในวันนี้เด้อนะครับขอบคุณหลายๆอ่ะทะเบียนรถอีกเช่นหนึ่งการพลาด
อ
<laughs> หาผู้มักอย่าเที่ยว นะครับแห้งมาฟังครับสวัสดีครับ